Nillaya Tarot นะคะ วันนี้เรามาอัปเดตสถานการณ์ความรักแล้วก็แนวโน้มความสัมพันธ์ให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาหรือราศีกรกฎในช่วงเดือนสิงหาคม 2567 ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์คอมเมนต์ใน Channel Nillaya Tarot นะคะ เอาล่ะเดี๋ยวเราไปดู Energy ให้กับชาวกรกฎกันนะคะ ว่าช่วงนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง ว้าว และนี่คือ Energy ของกรกฎขึ้นมาเองเลยนะคะ The Chariot นะ คุณกำลังจะ ก้าวไปข้างหน้านะคะสร้างความสมดุลให้กับชีวิตมากขึ้นนะ มีหลายๆคนอาจจะ ต้องมีการเดินทางก็ได้นะคะ คุณต่อสู้ฝ่าฟันมาเยอะนะ แล้วในที่สุดเนี่ยดูเหมือนว่าชัยชนะจะเป็นของคุณ Queen of Swords Page of Swords Eight of Swords และ Knight of Cups โอเค ทีนี้เนี่ยด้วย energy ที่คุณนะคะเคยเข้มแข็งนะแล้วก็แข็งแกร่ง ไม่ว่าจะ กรกฎเนี่ยนะคะเป็นคนที่ อาจจะเป็นลักษณะที่ แข็งนอกอ่อนในนะ คือในใจเนี่ยเป็นคนที่อ่อนโยน แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างเซนซิทีฟอ่อนไหวเนาะ แต่คุณก็สามารถที่จะแสดงออกถึงความเข้มแข็งแล้วก็แข็งแกร่งของคุณได้เป็นอย่างดีนะคะ ที่ผ่านมาเนี่ยคุณรู้สึกเหมือนว่าจะมีเรื่องราวที่ทำให้คุณรู้สึกอึดอัด นะ แล้วก็อาจจะเหมือนดูหาทางออกไม่ได้นะคะ ไม่สามารถที่จะ take action อะไรได้มากนัก แต่คุณก็ใช้ในเรื่องของ ประสบการณ์นะคะ ในการที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆเนาะ คุณเป็นคนที่แบบ มองดูสถานการณ์นะ แอบสังเกตการณ์เพื่อที่จะเข้าแก้ไขปัญหาได้นะคะ ส่วนในเรื่องราวของความรักเนี่ย <coughs> คุณอาจจะมี energy ของการที่ต้องห่าง จากคนรักก็ได้นะคะ เพราะว่าอาจจะด้วยระยะทางนะ หรือว่าคุณอาจจะมีในเรื่องของความแตกต่างระหว่างคุณกับคนรักก็ได้ที่เข้ามาเป็นปัญหาอุปสรรคที่ขวางกั้นระหว่างคุณทั้งสองคนนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของ ความแตกต่างทางสังคมนะ บางคนก็ไปเจอในเรื่องของรักต่างวัยก็ได้ หรือสัญชาติเชื้อชาติศาสนา อะไรก็แล้วแต่ตรงนี้นะคะ ทำให้คุณค่อนข้างมีอุปสรรค แล้วก็คุณอาจจะ เคยอยู่ในภาวะที่โดนตัด ความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ หรือว่าเขาอาจจะที่จะอยากตัดความสัมพันธ์กับคุณอะไรก็แล้วแต่อาจจะมีช่วงเวลาที่ไม่ได้ติดต่อสื่อสารนะ หรือว่าคือคุณ ดูแล้ว unable to take action เนี่ย คุณไม่สามารถทำอะไรได้มากนะคะ แล้วก็อาจจะไม่สามารถที่จะเข้าไปแก้ไข ปัญหาได้ด้วยซ้ำไป แต่คุณก็มี energy ของการที่มีการสืบส่องนะคะ แล้วด้วย Knight of Cups เนี่ย ดูเหมือนว่าจะมีเรื่องของ ใครสักคนหนึ่งนะคะที่ จะนำความรักมามอบให้กับคุณนะ เดี๋ยวเราจะไปดูซิว่ามีใครที่เกี่ยวข้องกับกรกฎ ในเหตุการณ์นี้บ้างนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปดูใครคนหนึ่งที่จะเป็น energy ที่เกี่ยวข้องกับกรกฎมากที่สุดเขาเป็นอย่างไร Three of Cups Ten of Swords The Hangman Ten of Pentacles แล้วก็ Two of Cups ก็เป็น energy ที่ เปิดสวยแล้วก็ปิดสวยอยู่นะคะสำหรับเขาคนนี้เนี่ยนะ ดูเหมือนว่าเรื่องราวระหว่างความรักระหว่างคุณกับเขาเนี่ยนะ ถึงแม้ว่ามันจะเริ่มต้นด้วยปัญหาต่างๆมากมายก็ตามนะคะ บางคนก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของการติด friend zone ก็ได้นะ หรือความรักที่ไม่ชัดเจน หรือมีปัญหาปัจจัยอื่น ภายนอกบุคคลภายนอกอะไรเข้ามายุ่งเกี่ยวมากมาย แล้วมันก็ทำให้ เขาเนี่ยนะคะได้เจอกับความรู้สึกเจ็บปวดผิดหวังนะคะ เหมือนกับว่าความรักได้จบลงไปนะคะ energy ของเขาอยู่ดูเหมือนว่าอยู่เฉยๆนิ่งๆ ในการอยู่เฉยนิ่งตรงนี้เขากำลัง คิด ไตร่ตรองอะไรบางอย่างนะคะ เพื่อที่จะ ก้าวข้าม นะคะหาวิธีในการแก้ไขตรงนั้น energy ของเขาจะเป็น energy ที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักนะคะ นั่นก็คือการที่จะได้ ครอบครัวนะคะที่อบอุ่นมั่นคงเป็นปึกเป็นแผ่น แล้วก็การที่จะได้พบกับคนรัก การกลับมาหาคนรัก หรือว่าการที่จะ สำเร็จนะคะ มีความรู้สึกแช่มชื่น แล้วก็ความสมหวังในเรื่องของความรัก เพราะนี่คือ2ถ้วยนะ เป็น energy ที่คน2คนเนี่ยรักกันมากๆเลย เอาละนี่ก็คือนะคะ energy ของเขา เดี๋ยวเราไปดูสถานการณ์และแนวโน้มกันนะคะ ว่าตรงนี้เนี่ย จะมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับกรกฎบ้างนะคะ ว้าว และนี่ก็คือ1ถ้วยนะคะ ความรักมาแล้วนะคะ ความรักที่อยู่ในมือมาด้วย Ace of Pentacles ด้วยนะคะ เงินทอง การเริ่มต้นใหม่ๆ หรือกรกฎจะมีเรื่องของการเริ่มต้นใหม่ๆ Queen of Cups Five of Swords อาจจะเคยมีเรื่องมีราว อะไรกันมาก่อนนะคะ Knight of Swords มีความโกรธ ความโมโห Eight of Pentacles Six of Pentacles การให้อภัย Nine of Cups Six of Cups และ Eight of Cups Eight of Cups นะคะ 8 ถ้วย เดี๋ยวเราลองไปดูซิว่าจะมีเรื่องราวเป็นอย่างไรนะคะ ในที่นี้เนี่ยอาจจะบ่งบอกถึง energy ของกรกฎเองนะคะ ด้วยกรกฎเนี่ยเป็นคนที่ เรียกว่ามีน้ำใจนะคะในเรื่องของความรัก เพราะว่าถ้าพูดถึงความรักและนี่ก็คือธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนั่นเองนะคะ ความทุ่มเท ความห่วงใยดูแลเอาใจใส่นะคะ คนรักเป็นอย่างดี นะ แล้วก็ แต่ในอดีตเนี่ยดูเหมือนความรักเนี่ยจะ happy นะคะ happy มีความสุข เป็นส่วนเติมเต็มของกันและกันนะคะ มีความคิดถึงกัน เอาใจใส่ดูแลนะคะ ให้ความจริงจังจริงใจต่อกันเสมอ นะคะ แต่ก็อาจจะมีปัญหาอุปสรรคบางอย่างก็ได้นะคะ ปัญหาอุปสรรคอะไรนะคะ ปัญหาหลักๆอาจจะเป็นในเรื่องของความขัดแย้งนะคะ ทะเลาะเบาะแว้งกันด้วยความมีอีโก้ต่างๆ หรือมีบุคคลอื่นเข้ามาที่จะไม่เห็นด้วยกับความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็มีในเรื่องของการใช้คารมบางอย่าง การตัดสินใจอย่างฉับพลันเร่งด่วนนะ เพราะว่าเห็นมีคนเดินออกไปนะคะ จากความสัมพันธ์นี้นะคะ เดินออกไป หรือว่าขอระยะห่าง ขอระยะทาง นะ ขอในเรื่องของสเปซพื้นที่ส่วนตัวในการที่จะ ห่างจากความสัมพันธ์นี้นั่นเองนะคะ แล้วจะเป็นอย่างไร ยังเห็น energy ของความคิดถึงอยู่ในนี้นะคะ มี energy ของความคิดถึง ถึงแม้ว่าจะมีการห่างออกไป จะพยายามเปลี่ยนโฟกัสนะคะ โดยที่อาจจะไม่อยากจะยอมรับในเรื่องของความคิดถึงที่มันแสนจะทรมานตรงนี้นะ ก็เลยไปโฟกัสเปลี่ยนไปในเรื่องของไปทำงานพยายามที่จะบุกบั่น ทำงานทำเงินอะไรก็แล้วแต่นะคะ แต่ด้วยเราจะบอกว่า ด้วย energy ของความรักตรงนี้ที่มีอยู่นะคะ ความรักตรงนี้จะมีการเริ่มต้นเข้ามานะคะ จะมีการเริ่มต้นการขอโอกาสให้โอกาส กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็เห็นมีการให้อภัยอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงนี้เนี่ยนะคะ พอดีมันมีจุดเริ่มต้นอยู่2จุดด้วยกัน นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยชาวกรกฎ อาจจะต้องมานั่งคิดทบทวนว่า ความสัมพันธ์ที่เคยห่างเหินไปเนี่ยนะ มันไหวไหม มันไหวกับการที่จะเยียวยาหรือเปล่า ถ้ายังไหวและมีใครบางคนมาขอโอกาสอีกครั้ง หรือคุณอยากจะขอโอกาสใคร คุณจะมีโอกาสนะคะ ที่จะได้รับโอกาสนั้นกลับคืนมานะ แต่ถ้ามีใครบางคนที่ถอยออกไปแล้วมันแตกยับไปนะคะ มีอีโก้มากเกินไปจนไม่สามารถที่จะกลับคืนมาได้แล้วเนี่ย ด้วยไพ่หนึ่งถ้วยตรงนี้นะคะ เรามองว่าจะมีใครบางคนที่จะให้โอกาสกับคุณแทนนะ เข้าเอาความรักมามอบให้กับคุณ อยากที่จะเริ่มต้นกับคุณ แล้วก็มาอย่างเร็วๆด่วนๆเลยด้วยนั่นเอง เอาละนี่ก็คือใน สถานการณ์และแนวโน้มของกรกฎ เดี๋ยวเราจะไปดูว่า จะมีข้อความในใจจากใครคนหนึ่งที่อยากจะบอกกับกรกฎว่าอะไร Your compassion always melt my heart. ความดีของเธอทำให้หัวใจของฉันละลาย I feel deeply triggered by you. คุณน่าจะมีอิทธิพลกับเขามากพอสมควรเลยนะคะ คนคนนี้เขาบอกว่าเขาพยายามที่จะเลิกรักคุณ แต่เขาก็ทำไม่ได้สักที เพราะว่ามันยากมากๆเลย ตอนนี้เขาก็รู้สึกถึงความสูญเสียแล้วก็ความสับสนวุ่นวายใจ และเขาก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่จะพูดกับคุณด้วยนะ เอาละนี่ก็คือข้อความในใจใครสักคนหนึ่งที่เขาอยากจะฝากบอกมา ต่อไปนะคะก็คือความลับที่อยู่ในใจ มีความลับที่ซ่อนไว้ในใจอะไรบ้างนะคะ เหมือนมีความจริงบางอย่างปรากฏขึ้นนะ แล้วมันก็ทำให้ทุกอย่างพังทลายไป นะคะ เขาอยากจะบอกว่าเขาอยากเป็นมากกว่าเพื่อน เขาเชื่อมั่นว่าเดี๋ยวเราก็คงจะได้กลับมา พบเจอนะคะ หรือกลับมาคืนดีกันอีกครั้งหนึ่ง แต่ณตอนนี้ให้เขาติดต่อคุณดูเขาไม่ค่อยกล้านะ เขาบอก I'm afraid to contact you. ฉันไม่กล้าติดต่อหาเธอ อาจจะเป็นช่วงระยะเวลาที่เขาจะต้องได้เรียนรู้นะคะได้เรียนรู้ได้ คิดย้อนทบทวนนะในถึง สิ่งต่างๆที่ได้เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็จะได้สอนเขาว่าเขาเนี่ย เป็นบทเรียนอันล้ำค่าของเขานะในการที่จะสอนให้เขาตื่นรู้ด้วยก็ได้ เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูว่าเส้นทางแห่งความรักนี้ มีเส้นทางเป็นอย่างไรนะคะ Go with the flow. Self sabotage. Love yourself first. Trust your gut และ give a chance นะคะ ในที่นี้เนี่ยเหมือนกับว่า เป็นเส้นทางที่คงจะต้องปล่อยวางนะคะ ปล่อยให้สถานการณ์มันเป็นไปก่อน ไม่ว่าตอนนี้จะเกิดอะไรขึ้นก็ตามนะคะ เพื่อที่จะได้เรียนรู้อะไรได้บ้าง เรียนรู้ว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราทำร้ายตัวเองมากน้อยแค่ไหน เรามีความรักในตัวเองหรือเปล่านะคะ ก็จะมาสอนว่าถ้าเรายังไม่รักตัวเองพอ เราจะต้องรักตัวเองก่อนนะ แล้วก็เชื่อในเซนส์สัญชาตญาณ การหยั่งรู้ของตัวเองนะคะ แล้วสิ่งนี้ก็จะเกิดขึ้นนั่นก็คือการ give a chance การให้โอกาสอีกครั้ง นะคะ การให้โอกาสในเรื่องของความรักกรกฎจะได้รับโอกาสนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ความรักครั้งใหม่ครั้งเก่านะคะ แต่ดูจะเป็นความรักที่ดีที่กรกฎต้องการนั่นเอง ต่อไปนะคะ เราจะไปดูลักษณะ ความรักความสัมพันธ์นี้ว่ามีลักษณะเป็นอย่างไร The River of No Return Reconciliation Misunderstanding Open Relationship แล้วก็ No Commitment นะคะ แต่รู้สึกเหมือนว่าลักษณะความรักความสัมพันธ์ใดความสัมพันธ์หนึ่งน่าจะมีปัญหากับกรกฎนะคะ ความรักที่ <coughs> ไม่สามารถมี commitment ได้นะคะ มันค่อนข้างชัดเจนเนาะ ความรักที่ไม่สามารถให้ข้อผูกมัดอะไรได้นะคะ จริงๆแล้วในเรื่องของการที่ไม่มี commitment หรือไม่ได้ผูกมัด จริงๆแล้วมันขึ้นอยู่กับคนสองคนมากกว่าว่าสิ่งที่คุณต้องการคืออะไร ถ้าสิ่งที่คุณต้องการคือ การมี commit นะคะ การแต่งงานหรืออะไรอย่างเงี้ยถ้าคุณต้องการคนสองคนต้องการเนี่ย ความสัมพันธ์แบบนี้ก็อาจจะไม่เหมาะกับคุณ เพราะมันเป็นความสัมพันธ์ที่มันยากที่จะหา commitment ได้ใช่ไหมคะ แต่ถ้าคุณเป็นลักษณะที่ว่าโอเค ฉันก็ไม่ได้อยากมีอะไรที่ยึดติดมากมายอยู่แล้ว ความสัมพันธ์นั้นอาจจะเหมาะกับคุณก็ได้นะคะ แต่พูดถึงลักษณะความสัมพันธ์มันก็มีปัญหาหลายอย่างนะ เช่นความเข้าใจผิดต่างๆนะคะ การที่กลับไปกลับมาหลายๆ ครั้งหลายๆหน แล้วมันก็ เหมือนจะไม่มีอะไรดีขึ้นเนี่ย ความสัมพันธ์ลักษณะแบบนี้อาจจะเป็นจุดสุดท้ายก็ได้ที่เหมือนกับว่าสายน้ำไม่ไหลกลับนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ย กรกฎอาจจะต้องมาถามตัวเองดูให้แน่ใจนะคะ ว่าแล้วสิ่งที่เราต้องการคืออะไร เรารักตัวเองมากพอหรือเปล่าที่เราจะไปถึง จุดหมายที่เราต้องการในชีวิตนั่นเอง ทุกอย่าง มันไม่มีผิดมีถูกนะคะ แล้วก็ไม่ใช่สิ่งที่สังคมจะมากำหนดว่า คนนั้นจะต้อง ใช้ชีวิตแบบนี้ หรือว่าจุดหมายปลายทางจะต้องเหมือนกัน มันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นเช่นนั้นตลอดไปนะคะ เพียงแต่ว่า ถ้าความสัมพันธ์ มันไม่ได้ส่งเสริมให้คุณรักในตัวเอง เห็นคุณค่าในตัวเองเนี่ย ดูเหมือนความสัมพันธ์นั้นมันจะไม่ได้กลับมาแล้วนั่นเอง ต่อไปนะคะ แล้วเราจะไปดูคำแนะนำจาก Angel จะให้คำแนะนำว่าอะไร Deception Passion Religious Factor Engagement นะคะ แล้วก็ It is safe for you to love ความสัมพันธ์นี้เหมือนยังมีข้อกังขาบางอย่างนะคะ เช่นจะเป็นความสัมพันธ์ที่ปลอดภัยหรือเปล่า เพราะว่าสถานการณ์เนี่ยมันอยู่เหมือนคลุมเครือนะ อาจจะมีการใส่หน้ากากเข้าหากัน ไม่บอกความรู้สึกที่แท้จริง หรือแม้แต่มีอะไรซ่อนไว้ก็ตาม แต่สิ่งที่ยึดเหนี่ยวความสัมพันธ์อาจจะเป็น passion นะคะ ความรู้สึกอารมณ์เสน่หาต่างๆ ที่มันตามมาด้วย อุปสรรคเยอะแยะมากมายนะคะ ส่วนใหญ่เป็นอุปสรรคจากภายนอกนะคะ การได้รับอิทธิพลจากสังคมจากสิ่งต่างๆภายนอก สัญชาติเชื้อชาติศาสนาอะไรก็ตามนะคะ ตรงนี้เนี่ย อาจจะต้องมา นั่งถามตัวเองอีกแล้วนะคะ ว่าสิ่งที่ต้องการคืออะไรณที่นี้นะคะ ถ้าคุณต้องการ ในเรื่องของ engagement นะคะ การที่จะ นำไปสู่นะคะ การ commitment การ ผูกพันมีข้อผูกมัด ที่แน่นอนเนี่ย นะคะ คุณก็สามารถที่จะเดินต่อหรือให้โอกาสความสัมพันธ์นี้ได้ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูข้อคิด ข้อคิดคืออะไรสำหรับกรกฎ Leave the past behind ทิ้งอดีต ไว้ข้างหลัง Let your faith stronger than your fear จงให้ความเชื่อมั่นและศรัทธานะคะ อยู่เหนือความกลัว You did all your best เชื่อเถอะว่าสิ่งที่คุณได้เคยทำมา คุณทำดีที่สุดแล้ว Do what you have to do แล้วก็จงทำในสิ่งที่คุณควรจะทำนะคะ Stop obsessing over your mistake แล้วก็จง ปล่อยวางนะคะ อย่าคิดโทษตัวเองหรือหมกมุ่นอยู่กับความผิดพลาด ที่ตัวเองทำขึ้นนะคะ หรือว่าอย่าไปมัวคิดว่าอันนี้เป็นข้อผิดพลาดของเราแท้ๆเลย แล้วก็คิดวนเวียนอยู่อย่างนั้น นี่ก็คือนะคะ เรื่องราวของกรกฎ คุณสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวในลักษณะแบบนี้ที่เป็นเรื่องราวของคุณเองได้นะคะ หรือว่าสมัครเรียนคอร์สออนไลน์สอนอ่านไพ่ทาโร่ไพ่ออราเคิล เพื่อสร้างรายได้เสริมให้กับตัวเองนะคะ รวมไปถึง คอร์สกฎแรงดึงดูดเพื่อดึงดูดรักแท้ดึงดูดใครคนนั้นให้เข้ามาอยู่ในชีวิตคุณได้อย่างง่ายดายนั่นเอง อย่าลืมสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์คอมเมนต์ใน Channel Nillaya Tarot นะคะ และ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขมากๆ และไว้พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ